สตาร์ทไงอ่ะ อาชีพหายแล้ว พี่ปันสตาร์ทยังไง
Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, new guap. That bitches on my line,
อึส อือโอ้ย ใครตั้งอยู่เดี๋ยววะ สตาร์ทไงอ่ะ อาชีพหายแล้ว พี่ปันสตาร์ทยังไง
ก็นี่ไม่ใช่เหรอ
เหมือนแลมโบเหมือนแลมโบ
เหมือนของเราอ่ะ
นี่เหมือนแลมโบนี่ต้องเปิดก่อน
อ๋อ ทำไมกูเบิกเดี๋ยววะ
เริ่มไม่ติดละ
เฮ้ยโคตรเท่ โอ้โห เฮ้ยรู้สึกแปลกๆว่ะ feeling เอาไปขี่กลับทางนู้นเดี๋ยว โอ้โห โคตรเท่ I'mJay นึกถึงช่อง เอ็ม เค ขึ้นมาทันทีเลย เราจะเยอะไปไหนเนี่ย โอ้โหร้อนร้อนร้อน โอ้โหขับโคตรยากเลยอ่ะ พลิกรถง่ายมาก What the fuck man Jesus โอ้โหโคตรร้อน เดี๋ยวไปวนข้างหน้าดีกว่าไม่อยากขี่รถราคาเป็นล้านว่ะกลัว เออวนตรงนี้แหละพอละ เกรงใจแก รถใหม่ๆอยู่เลยวิ่งกี่โลวะเนี่ย โอ้โห ไม่ชินคลิกชิปเตอร์เลย รถกี่โลวะ ขี่ยากจริง โหร้อนมากอ่ะ โอ้ยร้อนขา โอ้ยร้อนร้อนร้อน โหโคตรร้อน เป็นไงวะเนี่ย โอ้ ร้อนขา เอช อ่า เดี๋ยวค่อยรีวิวเนาะ เดี๋ยวรอนี่ก่อน ใจเย็นนะพี่ โอ้โห พี่ก็ขับมาซะน่ากลัวเลย พี่แกขับมาซะน่ากลัวเลย
สามารถจอด
<laughs> ความฝันเป็นจริงแล้ว ความฝันเป็นจริงแล้วกูได้ขี่ วี โฟร์ วี โฟร์
ยังไม่เป็นจริง
เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวเนาะเดี๋ยว มันร้อนนะเดี๋ยวรอพี่แกมาก็ได้นะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะรีวิว อืม แล้วพี่โดมมาแป๊บ ผมก็ชอบนะ วี โฟร์ เนี่ยกับ อาร์ วัน สองรุ่น
Fresh motherfucking design on right now.
โอเคโอ้ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็
Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, new guap, where that dick. Bitches on my line, and you know they come strapped.